เป็นแอมเนาะ
รู้สึกดีใจ
เอาไปก่อนอืมโอเคได้ครับ
มากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆซึ่งมีสุดหล่อของเราด้วยครับนี่
โอ้ยมือ
ลีมินโฮ
โอ้
พี่ก๊อฟขยับมาอีกก็ได้
ครับผม
น่าเหมือนมากแล้วก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นด้วยแล้วก็ติดตามผลงานน้องด้วยครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่า
อ่าได้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม
เป็นแบรนด์ที่เราแบบกินมาตั้งแต่เด็กแล้วครอบครัวก็ทานด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็ทานด้วยเงี้ยแล้วได้มาเป็น
ใช่
brand ambassador ก็รู้สึกแบบ ใช่เหรอจริงเหรออะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ครับผม
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าใช่ครับทานมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ชอบ
อืม
น้องมากๆเลยเพราะว่าหน้าน่ารัก
<laughs>
มีคนบอกว่าผมหน้าเหมือนน้องด้วยบอกว่าทำหน้าแบบ
เนี่ยหนูเป็น reference
เออคล้ายคล้าย
อย่างนี้
หนูเป็น reference
เออคล้ายคล้าย
ก็จะคล้ายๆคล้ายๆน้องหน่อยครับ แล้วก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับพี่กัฟด้วยก็
โอ้ครับ
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีติดตามผลงานพี่กัฟเหมือนกันใช่เคยดูซีรีส์พี่กัฟด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
วันนี้ก็ได้เจอกันแล้วก็ร่วมเวทีกันครั้งแรกครับ ก็ดีใจมากๆเลยครับ
อย่างพี่กัฟเหรอคะ
ครับ ก็ตัวผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเจอทั้งสองคนด้วยที่แบบร่วมงานกันจริงๆจังๆเราก็มีโอกาสเห็นผลงานของทั้งสองคนมาตลอดเลยครับผมก็คือเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นทุกวัน
อืม
เราก็เห็นทุกวันครับผมก็คือดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้ให้ความร่วมมือกันดีมากๆเลยครับผมสนุกมากๆแล้วก็อีกอย่างก็คือเราก็มีโอกาสได้ผูกพันกับตัวเถ้าแก่น้อยมาตั้งนานแล้วด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับเถ้าแก่น้อยมานานแล้วด้วยครับจนวันนี้สุดท้ายพวกเราก็ได้มาเป็น
ครับ
brand ambassador กัน
นอกนอกจากที่ขึ้นแต่ละคนขึ้นเทรนแล้ววันนี้ทั้งสามคนก็ขึ้นเทรนของเถ้าแก่น้อยเหมือนกันตอนนี้อันดับหนึ่ง
เราจับมือไปด้วยกันนะครับผม
ครับผมช่วยๆกันครับ
<laughs>
อย่างนี้เราสามคนก็คือนัดกันปาร์ตี้เถ้าแก่น้อยได้แล้วสิคะใช่ปะคะ
เราปา
อะไรนะครับ
สามคนนัด
ปาร์ตี้จัดปาร์ตี้เถ้าแก่
นัดกันปาร์ตี้
ปาร์ตี้
น้อย
เถ้าแก่น้อย
อ๋อได้ครับผม
น่าสนใจนะครับ
ได้ครับ
กินแต่เถ้าแก่น้อยเลยทุกมื้อ
ทั้งงานอะไรอย่างเงี้ย
ได้นะอร่อยครับ
อ่า
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยครับรสชาติ
ครับผมก็
ครับผม อ่า
อ่ะ <laughs> ครับผมก็ฝากเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับเถ้าแก่น้อยก็เป็นแบรนด์สาหร่ายที่เมื่อเราพูดถึงสาหร่ายแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะนึกถึงเถ้าแก่น้อยเป็นแบรนด์แรกๆเลยครับใช่ก็เถ้าแก่น้อยเนี่ยมีหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะทั้งทอดอบย่างหรือว่าเทมปุระครับก็
ใช่ อืม ครับผม อืม อืม
อร่อยทุกอย่างเลยครับฝากทุกคนด้วยนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะมี
ครับผม
อันนี้ขอถาม
แคมเปญพาแฟนๆไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
อันนี้ของ น่าจะ
อ๋อของ
ของสอง ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆอะไรอย่างเงี้ยฝาก
ครับ
อ่า
ฝาก
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับมีกิจกรรมอีกเพียบแน่นอนครับผมเพราะว่าเถ้าแก่น้อยเขาแบบว่าจัดเต็มอยู่แล้วครับผมก็จะมีทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศครับก็ติดตามรายละเอียดว่าจะร่วมโปรเจกต์อะไรกัน
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
อืม
ขอถามนิดนึงเห็นว่าเหล่า ZeeNunew ได้มีการสอนภาษาจีนพี่
<laughs>
โอ้โห
กัฟด้วยใช่ไหมจ๊ะ
จริงๆไม่ <laughs> แค่ช่วยพี่กัฟนิดเดียวครับไม่ไม่กล้าเรียกว่าสอนครับ
อ่าฮะ
ไม่นิดนะ
แล้วก็ไม่
ไม่นิดนะ
ครับนิดเดียวเองครับจริงๆไม่ไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็นเหล่าซือด้วยครับเพราะว่า <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับแต่ว่าวันนั้นก็ได้มีโอกาสช่วยนิดๆหน่อยๆครับก็ดีใจครับวันนั้นก็เป็นวัน
เป็นเป็นสอนสอนเกี่ยวกับอะไรเป็นเพลงเหรอคะลูก
อ๋อเป็นเอ่อคำพูดใน ที วี ซี ครับ
ใช่ครับผม
ใช่
อยากได้ยินมันยากไหม
อะไรเราเราปันใจนะ
ดูลองเออน้องนิวลองแกล้งสอนพี่เขา
วันนั้น อืม วันนั้นพูดอืมอืม อ๋อ 泰国อะไรนะ 泰国有หวาน
อ่า
必有老板จ่ายมั้งครับรู้สึกว่าจะประโยคนี้
ไทกัวโหยหวานใช่ไหม
泰国有หวาน
โยหวาน
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนจะใช่ครับ
แล้วสำเนียงมันแบบว่าหนูแบบจะเป็นคนที่แบบว่า accent แบบ ต้องเป๊ะเพราะว่าเคยแบบว่าร้องเพลงภาษาจีนอะไรเงี้ย
accent ดีใช่ใช่
อ่า
ก็อยากให้พูดแบบว่าให้ถูกแบบคำศัพท์อะไรเงี้ย
อ่าให้ถูกวรรณยุกต์ครับ
ครับ
ใช่ถูกวรรณยุกต์
อ่า
อืม
จริง ๆมีคนหลายคนมาให้นุนิวสอนเยอะไหม
ถ้างั้นให้
ไม่เยอะครับจริงๆหนูไม่ได้
หรือว่าหนูเป็นครูเลยไหม
<laughs>
เก่งขนาดจะเป็นครูขนาดนั้น
เปิดคลาสสอนภาษาจีน
เออเออ
<laughs> แค่แบบว่าช่วยได้เท่าที่รู้แหละครับ
อ่าอ่าถ้าสมมติให้สอนคำว่าแบบอร่อยหรือว่าคำว่ารักเงี้ยสอนทั้งสองคนได้ไหมเออทั้งพี่ซีแล้วก็พี่กัฟเอง
อร่อย อร่อย อร่อย
เออ เมนูนี้อร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแบบเถ้าแก่น้อยอร่อย
อืม
เราปันใจอร่อยจัง
จัง
老板仔很好吃ครับ
แล้วปั่นใจเหินหาชื่อครับ
อ๋อ
เราปันใจ 很好吃
นี่
เนี่ยได้เลยครับ
เป็นไงคะได้เนาะ
ได้ครับ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากพูดภาษาจีนแบบบอกรักแฟนๆหน่อย
บอกรักแฟนๆได้แค่หัวหัวไอ้หนีอะ
ครับเลยครับเลย
อ่าไว้นี่
ไว้เนี่ย
<laughs> ได้แค่นั้นครับ
อ่า
ได้ได้
อ่ะพี่ซีอะคะ
แฟนๆแบบอ่ะ
ครับยังไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็可爱爱你们
อ่า
อ่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
แฟนๆถามว่าสัก
เอ้า
น่ารักรักรักพวกคุณนะ
โอเค
แฟนๆถามว่าสามคนนี้อาจจะแบบมีวันหนึ่งมีผลงานร่วมกันอาจจะมีไหม
ครับ
อืมถ้า
ก็น่า
อืม
เป็นถ้าเป็นไปได้ก็ก็น่าสนุกครับใช่ครับ
จะเถ้าแก่น้อยนะฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็ น่าสนใจ
ใช่ครับ
อ่า
เมื่อกี้คุยอยู่ว่า เห็นกราฟอยากเล่นเรื่องผี
อ่าใช่เมื่อกี้แอบคุยแอบคุยมา
เออหรือเราเป็นผีทั้งสามคนเลยไหม
เดี๋ยวเป็นผีเดี๋ยวผม
<laughs> เล่นเป็นผี
หนังผีเลย
เป็นผีให้ครับ
เลยเหรอ
เราเป็นผีทั้งสามคน
ก็แสดงว่าโอกาสหน้าก็มีโอกาสลุ้นว่าพวกเราสามคนจะมา
ก็น่าสนุกน่าสนุกครับ
โอ้ถ้ามีโอกาสยินดี
รวม
อืม
มากครับผม